สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้ยายเอ๋สาวสุราษฎร์พลัดถิ่นยายเอ๋ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อมาอีกแล้วนะคะ นี่วันนี้ยายเอ๋จะให้ทุกคนดูอะไร เมื่อ2 วันที่แล้วยายเอ๋ไปเก็บหอยมานะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนยายเอ๋ไปเก็บนะคะ เพราะว่ามันทุลักทุเลมากคือน้ำมันไม่ลงเลยค่ะ ก็เลยแบบ ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปดูหอยด้วย กะว่าจะไปเก็บ สาหร่ายทีนี้สาหร่ายไม่ได้เก็บเลยค่ะ พอดีไปเจอหอย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คนเดนมาร์กทุกคนเลย ไม่ทุกคนค่ะ ขอโทษ มีไปเจอคนเดนมาร์กอยู่กลุ่มหนึ่งมีลูก มีพ่อ มีแม่ มีหลายคนมีเยอะมากๆ เขาเก็บเขาบอกว่าวันนี้เขาได้หอยแล้วเขาก็ชี้ให้จุดให้ไปตรงนั้น พอเอไปปรากฏว่าดูนะคะ ทุกคนเอได้มา นี่ค่ะ สวยนะคะ วันนี้เอตัวนี้เอแกะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอจะทานให้ดูนะคะ ไม่อยากทานเลยค่ะ อายเขา แต่เอเป็นคนชอบกินหอยมาก และนี่นะคะ เอแกะตัวที่สองวางไว้ แล้วก็เอแกะเอาไปให้เพื่อนๆแล้วด้วยนะคะ เพื่อนๆสั่งมาหลายคนเลย ก็ดูนะคะ นี่เปลือกมันเอกองไว้ตรงนี้นะคะ บ้านเอรกนะคะ ทุกคนเต็มไปด้วยหูหมูหนังหมูค่ะ วันนี้เอจะเอาหนังหมูมาต้มค่ะ ทุกคนต้มเพื่อจะ เอาเก็บไว้ทำแหนมแล้วก็เอาทำแคบหมูนะคะ สกปรกหน่อยนะคะ ทุกคนไม่ต้องดูหน้ายายเอนะคะยายเอจะแกะหอยให้ดูค่ะ ทุกคนอาจจะแกะเป็นแต่เออยากให้ทุกคนที่ให้คนที่เขาแกะไม่เป็นน่ะดูนะคะ ว่าเอแกะยังไง เอมีอุปกรณ์มีหลายเล่มนะคะ แต่เอไม่ใช้มีดนะคะ ทุกคน เอใช้ อันนี้เป็นอดีตมีดนะคะ อนาคตเป็นที่แกะหอยเพราะอะไรเอแกะกับอันเนี้ย มีดอันนี้คุณสามีเก็บไว้หลายสิบปีมากรักมาก แต่เอเป็นคนงัด เอาไปงัดหอยแล้วหัก เพราะเป็นเหล็กกล้าที่แข็งที่กรอบอะค่ะ มันหักปุ๊บคุณสามีก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่แกะหอยให้เอซะเลย แล้วนี่นะคะ เอจะแกะหอยตัวนี้เอตอกออกมาจากหินนะคะนี่มันติดหินตัวเนี้ย ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ไม่ทิ้งยายเอนะคะยายเอจะพยายามลงคลิปให้ดูนะคะ แต่ช่วงนี้ยายเอต้องอ่านหนังสือด้วยอะไรด้วยยายเอก็เลยจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะคะ ทุกคนถ้ารักยายเออยู่ก็ อย่าทิ้งกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าเอไม่เคยทิ้งเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเอไม่ค่อยได้เข้าไปคอมเมนต์แต่ดูเฉยๆนะคะ เอเข้าไปดูค่ะ อุ้ยตัวนี้แกะยากมากค่ะ ทุกคนเนี่ยถ้ามันหนาแบบนี้นะคะ มีดจะอาจจะหักได้เอก็เลยแบบ ต้องแกะอีกด้านนึงนะคะ แกะด้านนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนมันแกะได้รอบนะคะ ทุกคน ถ้าตัวเล็กๆ เพื่อนๆงัดตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ตัวใหญ่งัดยากนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมตรงก้นมันเนี่ยค่ะ บางคนเขางัดก้นนะคะ แต่เอไม่งัดนะคะ เองัดสองข้างอย่างเดียว ก็คือเองัดตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ มันไม่ได้ที่เอเอาหอยไปส่งเพื่อนๆมันยากตรงนี้ค่ะ ยากตรงแกะหอยนี่แหละค่ะ โอ้ยตัวนี้แกะยากมากค่ะทุกคนแล้วมันคมมากๆนะคะ ต้องป้องกันเยอะๆเลยค่ะ นี่นะคะ เอ๋จะพยายามให้ดูตัวนี้ ทุลักทุเลมากเลย เดี๋ยวนะคะ เอ๋จะต้องเอาอะไรตอกขอโทษนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็ พอมัน แล้วก็งัดขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ พองัดออกแล้วก็ ทางจริงฝั่งนี้มันจะง่าย เพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีไอ้นี่อยู่ค่ะ นี่นะคะ เอ๋จะมีมีดป้องกันแบบนี้นะคะ อันนี้คือที่แกะหอยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เอ๋เข้าไปดู คลิปของทุกคนเกือบทุกคนนะคะ เข้าไปดูแต่เอ๋ไม่ค่อยได้คอมเมนต์แต่เอ๋ดูจนจบคลิปนะคะ เอ๋เป็นโรคจิตค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะ คลิปที่เกี่ยวกับธรรมชาติ เก็บเห็ดเก็บหอยลงทะเลอะไรพวกนี้เอ๋จะชอบดูมากๆเลยค่ะ ดูค่ะทุกคนดูเนื้อ สวย สวยมากค่ะทุกคนแล้วเอ๋ก็จะล้างตรงนี้ออกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนเนี่ย อย่าล้างเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรสชาติมันจะจืด ถ้าจะกินสดเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพราะมันไม่มีอะไรหอยมันปิดอยู่นะคะ หอยตอนที่มันอยู่ในทะเลมันไม่ได้อ้าปากนะคะ ช่วงนี้มันหนาวอากาศมันหนาวมันจะหุบปากไว้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเชื้อโรคอะไรเข้าไปนะคะ ทุกคนถ้าอยู่ในน้ำลึก นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเอจะทานให้ทุกคนดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเอแกะเดี๋ยวเอแกะอีกก็ได้ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เอจะแกะทนดูหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋า ทนดูยายเอนานๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าตัวส่วนมากจะตัวใหญ่หมดเลยนะคะ เนี่ยเอ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เอ เพื่อนสั่งเอเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าตามหลักจริงๆ มันแกะไม่ยากนะคะ ทุกคนเห็นไหมพอมันเข้าไปปุ๊บเราก็งัดเลยค่ะ งัดพอมันออกปุ๊บ เราก็แต่อย่าใช้มีดเล่มเดียวนะคะ เพราะมีดเล่มเดียวไม่ออกมันไม่ง่ายค่ะ เพราะว่าบางตัวตัวใหญ่ แต่ถ้าโอเคตัวเล็กๆ ก็มีดเล่มเล็กได้ ก็คือใช้เหล็กอันนี้เลยนะคะ ที่เปิดหอยโดยเฉพาะ มันจะง่ายมากเพราะอะไรรู้ไหมคะมันคมค่ะ แล้วไอเนี้ยมันจะเข้าไปลึก ไปลึกแล้วมันก็ไปปาดไอ้ตรง เนี่ย ถ้าเพื่อนๆแกะไม่เป็นนะคะ หอยจะเละแล้วไม่อร่อยเลย นี่นะคะ เนี่ยพอแกะ เนี่ยมันจะมีไอเนี่ยค่ะ มันจะมีเนื้ออยู่ใช่ไหมคะ พอเพื่อนๆงัด งัดเข้าไปแล้วคลิก เลย คลิกแบบนี้เลยค่ะ หมุน หมุนก็ออกเลยค่ะตัด ถ้าไม่มีมีด ไม่มีเหล็กแบบนี้ก็ใช้มีดก็ได้นะคะ แต่เอามีดขอแนะนำว่ามีดหนาๆเล่มเล็ก ๆ นะคะ อย่าเล่มใหญ่เล่มใหญ่อันตรายค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่เข้าไปข้างใน เพราะมันต้องใช้มีดแบบบางๆนะคะ เพราะว่าถ้าหนามากมันจะไม่เข้าไปข้างในค่ะ ต้องใช้มีดปลายแหลมๆเล็ก ๆ ที่ว่ามันเข้าไป ง่ายๆค่ะ เนี่ยพอเซาะเข้าไปปุ๊บก็งัดเลยค่ะ นี่ค่ะงัด แล้วก็ ตรงไอ้นี่มันจะอยู่ อันนี้ถ้าเราฝาหัก ถ้าฝาหักเราก็ดูว่า มันยังไง แต่ว่าเอว่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเนี่ย เนี่ยมันง่ายเนี่ยปาด ล้วงเข้าไปลึกๆนะคะ ไม่ต้องดูหน้ายายเอ๋นะคะหน้ายายเอ๋หน้าสดหน้าจืดไม่ได้แต่งหน้าหรอกค่ะ อยู่บ้านไม่รู้จะแต่งไปให้อะไรดูนะคะ ให้เก้งดูก็ไม่ไหวอะ่ะ เอ๋ก็เลยอยู่แบบของเอ๋แบบนี้แหละค่ะ เนี่ยอันนี้มันหักเพราะฉะนั้นเอ๋ต้องหาเปลือกที่มัน อันนี้เอ๋จะใส่ค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้เปลือกล้างเปลือกก่อนนะคะ นี่เปลือกสะอาดมากค่ะทุกคน <laughs> เปลือกสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูสิ หนาด้วยนะคะ เอ๋ก็จะล้างเอาตรงไอ้เศษไอ้นี่ออก เศษเปลือกมันค่ะทุกคนเนี่ย เอ๋ก็จะปาดนะคะ ปาดง่ายมากค่ะทุกคนนี่ นี่มันหลุดเลยนะคะปึ๊บนี่ เดี๋ยวเอ๋จะทานให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยโดนมากที่เขาขายกันอยู่เขาตัวแค่นี้เล็กกว่านี้อีกนะคะ ตัวนี้เดียวนะคะ เนี่ย เอ๋จะไม่ค่อยเอามานี่คุณสามีเก็บมาค่ะ เนี่ยเพราะว่าถ้าตัวเล็กแบบนี้ใช้มีดอันนี้งัดได้เลย เพราะว่ามัน แต่เอ๋ว่าเอ๋เป็นคนที่ชอบมีดเป็นคนตัวงัดตัวใหญ่ง่ายกว่า เพราะว่าตัวเล็กมันเนี่ยงัดถ้าตัวเล็กเนี่ยแป๊บเดียวเองขึ้นง่ายมากเลยค่ะ คนเดนมาร์กเขาจะกินตัวเล็กๆขนาดนี้นะคะเขาไม่ค่อยกินตัวใหญ่ค่ะ เขากลัว นี่ค่ะ ขนาดตัวเล็กข้างในยังขาวสด ดูดีมากเลยค่ะ มันสดอยู่นะคะ เอเก็บมาแล้วเอเอาน้ำทะเลมาได้ด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าบ้านเพื่อนมีหอยนะคะ หอยนางรมอ่ะถ้าเราจะเก็บมาไว้สัก 4-5 คืนเราเอาหอยเอาน้ำมันมาด้วยนะคะ เอขอแนะนำให้เอาน้ำทะเลมาด้วย แล้วก็วางไว้ในนั่นน่ะหงายแบบนี้นะคะ ทุกตัวต้องหงายนะคะ เพราะว่ามันจะได้คายไอ้นี่ออกแต่ว่าส่วนมากเอ๋ไม่แน่ใจว่ามันอ้าปากหรือเปล่าพอมาอยู่กับเรา เนี่ยค่ะพองัดง่ายนะคะ ทุกคนมันถ้าเรารู้หลักการงัดแล้วง่ายมากเลย ตัวนี้มันไอ้นี่ตรงนี้มันตื้นนะคะ ที่งัดมันตื้นเอ๋ก็จะใช้อันเดียวเหล็กอันนี้อันเดียวเลย นี่ค่ะ ออกแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ ทุกคนถึงจะตัวใหญ่ถ้าเรารู้หลักนะคะ เอ๋ไม่เป็นเสือกินเต่านะคะ ไม่เป็นเสือกินหอยนะคะ <laughs> เพราะว่าเอ๋งัดค่อนข้างคล่องแล้วค่ะเอ๋งัดมาตั้งแต่มาอยู่เดนมาร์ก 4-5 ปีเอ๋ก็งัดมาเลยค่ะ เพราะว่าพอรู้ว่ามีหอยที่เดนมาร์กเอ๋ก็ไปหาเลยค่ะ ทุกคน เอ๋ก็เลยงัดง่ายหน่อยนึงถ้าคนที่เขางัดไม่เป็นเขาก็งัดไม่เป็นนะคะ ทุกคน มันต้องใช้มีดปลายแหลมแหลมบางๆนะคะ นี่นะคะ ยิ่งตัวเล็กยิ่งงัดง่ายค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ตัวนี้พอดีคำเลยนะคำเดียวค่ะ ตัวใหญ่นั่นเอทาน3คำนะคะ บางครั้งนะ นี่นะคะ เอาแค่ตรงนี้ออก แล้วก็ วางค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ใครอยากกินหอยมาหายายเอ๋นะคะ เดี๋ยวยายเอ๋จะพาไปเก็บค่ะ หรือไม่ก็สั่งยายเอ๋ได้นะคะ ใครที่อยู่ในเดนมาร์กแถวบ้านเอ๋เอ๋อยู่ฝั่งเชียร์เลนนะคะ ฝั่งโคเปนเฮเกนค่ะ ไม่ไกลจากโคเปนนะคะ ไม่ไกลจากสนามบิน เดนมาร์กนะคะ เอ๋ไม่ได้อยู่ฝั่งยูเลนนะคะ ฝั่งยูเลนเยอะมากๆ แต่เอ๋ไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เอ๋อยู่ฝั่งที่ไม่ค่อยมีหอยเยอะ แต่ก็ พอหาทานได้แล้วก็อยู่น้ำลึกสะอาดปลอดภัยค่ะ เพราะว่าตรงนี้คนเดนมาร์กเขาจะนิยมมาดำน้ำหา ดำน้ำไปเก็บนะคะทุกคน นี่ เอ๋ไม่คิดจะทำหรอกทีแรกอะ แต่เห็นหอยมันตัวสวยค่ะเลยอยากเอามาอวดเพื่อนๆเฉยๆ อยากเอาหอยมาอวดเฉยๆค่ะ หอยมันอวบ อัน อลังการมากค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อย นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอให้ดูนะคะ เอถอดก่อนนี่นะคะ อุปกรณ์กันของเอแฟนจะบอกตลอดเวลาเลยว่า เธอระวังนะ เธอระวังนะใส่ถุงมือด้วยเนี่ย แฟนก็เลยซื้อแบบนี้มาให้เลยอย่างหนานะคะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้อยู่ฝั่งฝามือฝั่งเปิด ฝั่งใช้มีด มันจะได้ไม่พลาดทิ่มนะคะ ทุกคน มาค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเอจะพาทุกคนไปทานนะคะ ตรงนี้อุปกรณ์นี้วางไว้นี่ก่อนเพราะว่าเอกันเนี่ย กันไม่ให้มันเปื้อนเลอะเทอะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอจะซัก อันนี้ไว้ก่อนนะคะ เอจะไปทานให้เพื่อนๆดูค่ะ ทุกคน หอยยายเอ เดี๋ยวนะคะ เอจะให้ดู นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเอจะให้ดูชัดๆนะคะ ดูที่เอล้างอุปกรณ์ไว้ นี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะ สวยนะคะทุกคน ไม่รู้ทุกคนจะเห็นชัดหรือเปล่ามันเดี๋ยวนะย้อนสอนหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะพาไปนั่งทานตรงนู้นนะคะ ตรงหน้าเตาผิงอุ้ยเอก่อเตาผิงแล้วก็ยังไม่ติดเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะคะทุกคนค่ะนี่ผักของเอเดงให้ดูนะคะ นี่แล้วก็นี่อีกนะคะ ทุกคนดูนี่ ดูนี่ ตัวใหญ่ๆเอามาวางให้เพื่อนดู ตัวนี้ยังไม่แกะนะคะ นี่ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเอจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่ต้องมองบ้านรกสกปรกของเอนะคะ เห็นเอไหมอ่ะ เห็นไหมคะ เห็นน้ำจิ้มถ้วยใหญ่ๆแล้วทีนี้ นี่น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเอทำเองนะคะ เนี่ยตอนที่เอไปขายเพื่อนๆ เอเอาน้ำจิ้มไปแถมเขาด้วยนะคะ ทุกคน นี่ น้ำจิ้มค่ะ หอมเจียวค่ะ วันนี้เอใช้หอมเจียวที่ซื้อนะคะ แล้วก็จานหอยนางรมอยู่นี่ เดี๋ยวเอจะแบบไงเดีย เอจะแบบนี่ผักนะคะ ผักผักผัก เห็นไหม เห็นผักเอไหมเอ่ย เอไม่ได้เปลี่ยนขากล้องสักที ขางงโง่หยงหยกอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเอจะกินให้ดู ขอโทษนะคะ นั่งยงโยยงหยกอยู่ค่ะ กำลังปรับสถานที่อยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะทุกคน เห็นยายเอ๋เปล่า แต่ไม่เห็นหอยเลยอะทำยังไงอะยายเอ๋อยากให้เห็นหอยอะเนี่ย หอยอะหอยอะค่ะ หอย เดี๋ยวยายไม่ต้องดูยายเอ๋นะ ดูหอยเอาไหมอะอยากดูหอยหรือดูยายเอ๋เอ่ย ดูปากยายเอ๋ยายเอ๋ก็อายอีก เดี๋ยวนะคะ โอ้ยทำไมทำไม เอาแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาแบบนี้แหละ หอยอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวจะให้ดู จานหอย เดี๋ยวต้องหาอะไรมาสูงๆ แบบนี้เลยตายทำไมอุ๋ยยายเอ๋ทุลักทุเลแท้เนาะเอาอะไรมากั้นเดียวแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะ เริ่มทานกันเลย เอาตัวไหนดี <laughs> สตาร์ทตัวเล็กก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะเว้ย น้ำจิ้มแซ่บๆของยายเอ๋กว่าจะได้กิน เล่นเอาแบบทุลักทุเลเต็มที่ อันนี้ผัก ไม่ต้องดูนะคะ ผักอะเอ๋มีที่บริเวณน้อยค่ะ เอ๋จะแอบผักไว้แถวนี้แหละค่ะ ที่มันหยิบง่ายๆนะคะ นี่ราดเลยค่ะทุกคน เอ๋ไปเอาช้อนก่อนนะคะ ลืมเอาช้อนมาอีกแล้ว เปิดจริงๆ เปิดจริงๆ ไม่ต้องเอาช้อนค่ะ มีดค่ะ <laughs> แซะแซะอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อย อร่อย หวานหวานค่ะทุกคน เดี๋ยวเอ๋ให้ดูยายเอ๋นิดก็ได้นะคะ แล้วค่อยดูหอยค่ะ <laughs> ตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่มาก ราดแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นนะคะ ราดแล้วก็ ตัดแล้วใช่ไหม ตัดแล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ น่าเกลียดนะทุกคน มันหวานและกรอบมาก ไม่คาวนะคะทุกคน หอมเจียว ไม่มียอดกระถินก็ทานได้ค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อย คิดถึงน้องๆ ที่อยู่ที่บ้าน ทุกคนชอบหอยนางรมหมดเลยค่ะ ทุกคนจ๋า เอาตัวเล็กให้ดูก็ได้ค่ะ ตัวเล็กปากไอ้เอ๋จะได้ไม่ต้องกว้างนะคะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ ผักเอ๋ก็ใช้ผักกาดแก้วค่ะทุกคน ใครแต่ว่าเอ๋ตะกละตะกรามนะคะ ไม่ได้ตะกละตะกรามนะคะ นี่เอ๋ทานหมดนะคะเนี่ย เอ๋กินไปแล้วสอง สอง ใช่ไหม สาม ตัวนี้ตัวที่สี่นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตัว เอ๋กินแบบนี้จริงๆ นะคะ ทุกครั้งเลย แฟนเอ๋บอกว่า เธอกินอาหารภัตตาคารแพงมาก บ้านเขาก็แพงนะคะ คนที่เขานิยมทานนะคะ คือถ้าเอ๋มีเพื่อนกินยิ่งอร่อยกว่านี้นะคะทุกคน เอ๋จะทาบตัวใหญ่นี้ให้ดู นี่ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เนี่ย เท่าขวามือเอ๋นะคะ แล้วข้างในก็ไม่เล็กเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เอ๋ให้ดู ทุกคนดูข้างในนะคะ แกะค่ะทุกคน ไม่ต้องดูปากเอ๋แล้วนะคะ ดูหอยเอาทีนี้ หรือว่าจะดูปากเอ๋อีก ไม่ต้องดูอะค่ะ อาย นี่นะคะ ตักกับช้อนแล้วค่ะ นี่ โอ้ย โอ้ย ไหลค่ะ มา เดี๋ยวเอานิดนึงก็ได้ เพื่อนอยากเห็นแบบเอ๋กินตัวเดียวคำเดียว เดี๋ยวนะคะ นี่ตัวใหญ่นี้คำหนึ่งเลยนะคะ อ่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน ตัวนี้เอ๋ไม่ไหวนะคะ ตัวเดียวคำเดียวอะ ต้องสองคำ เอ๋จะให้ดูความใหญ่ เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ มาค่ะทุกคน ทานหอย <laughs> ทานหอยยายเอ๋เดนมาร์กกันค่ะ หอยนางรมนะคะ อันนี้ฝั่งเชียร์แลนด์นะคะ นี่เอ๋จะตัดครึ่งนะคะทุกคน นี่นะคะ ตัดค่ะ ตัด ไม่ไหว ตัวเดียว ไม่ไหวจริงๆค่ะ มันใหญ่มาก เดี๋ยวนะคะ ขอโทษ เอ๋เวลากินเผ็ดแล้วน้ำมูกไหลค่ะ ใครเป็นเหมือนเอ๋บ้าง นี่ ครึ่งตัวนะคะ ครึ่งตัว น้ำจิ้มเอ๋ทำอร่อยจัง ชมตัวเองอีกแล้ว แซ่บจริงๆค่ะเพื่อน เผ็ด เปรี้ยว เค็ม หวานทีหลังนะคะ อร่อย กินเสร็จแล้ว เอ๋ต้องไปฝานหนังหมู ทำแคบหมู แล้วก็เอาไว้ทำแหนมด้วยค่ะทุกคน นี่คำใหญ่ๆ อ้วนๆ อวบๆ ทุกคนจ๋า เห็นไหมจ๊ะ มันหวานและมันมากค่ะ โอเค คลิปนี้ยาวมากเลย ขอจบคลิปก่อนนะคะทุกคน รักเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่ไม่ทิ้งยายเอ๋นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สาวสุราษฎร์พลัดถิ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย